อืม มารุ้นกันคุณผู้ชม หนึ่งทีกี่วิเนาะ เอ้า ได้ยูตะ คุณหลาม โอ้ ลงอยู่ที่หนึ่งนาทีนะครับสามสิบเอ็ดวิและได้ยูตะด้วย โอ้ my god คุณหลาม ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโอแบงค์นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Rangers X ครับผมซึ่งกระแสมาแรงมากๆนะครับคุณผู้ชม และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับลงบอสอีเวนต์ยูตะนะครับก็คือนี่เลยนะฮะลงยังไงให้เวลาไวๆคุณผู้ชมครับก็คือที่เขาลงไวๆกันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะคุณผู้ชมครับซึ่งก็คือหนึ่งนาทียี่สิบวิถึงหนึ่งนาทีสี่สิบวิประมาณนี้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับ ทีมตัวละครแล้วก็ buff stat ต่างๆนานานะคุณผู้ชมครับก็จะทำให้เราลงได้แบบว่าไวขึ้นนะฮะซึ่ง ไอ ดี ผมเองไก่มากครับไม่สามารถลงได้เนาะ ไอ ดี ผมลงได้แค่ประมาณสองนาทีสิบวิไงอืม ก็เลยต้องรบกวนยืม ไอ ดี นะฮะอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของคุณลิตเติ้ลช้านะครับหรือว่าคุณหลามนะครับต้องขอบคุณมากนะฮะที่ใจดีให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในคลิปนี้นะฮะก็ทีมที่คุณหลามใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับคุณผู้ชมครับตัวบูลลี่ครับ key หลักของเราเลยครับก็ อี โว Tier จะเป็น Ultra นะคุณผู้ชมครับ stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีใส่เป็นอ่าเป็นเกียร์ด้วยนะคุณผู้ชมครับ ก็คือเพิ่มความสามารถเห็นปะ เพิ่ม speed ลดค่า cost อะไรประมาณนี้ครับ จะใส่เป็นโคนิคคล็อกอ่ะ ก็คือเนี้ยแจกฟรีเลเวลสามสิบครับ อันนี้น่าจะ craft มานะฮะ อืม อันนี้จะเป็นเพิ่มหลบนะคุณผู้ชมครับ โอ้โห Ddeed Shop ขายไก่เพชรราคาถูก แบบ Anime Adventure แบบ Anime Vanguards ไก่เพชรไก่ของขวัญ ตัวรับต่างๆ บริการเติม Robux แท้ และกด game pass rate ดี มีรับประกัน ร้านมีโค้ดแจกด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย หลบของคุณหลามแค่ห้าสิบเลยนะคุณผู้ชม <laughs> หลบห้าสิบเลยเหรอพี่โหตึงเกินครับคุณผู้ชม ซึ่งค่าหลบเนี่ยมันดีไงคุณผู้ชมครับ ก็คือเวลามอนตีเราอย่างเงี้ย มันจะตีไม่เข้าจะตีมิดครับ คือเราจะไม่โดน damage นั่นเองครับ ยิ่งค่าหลบเราสูงเนาะ โหอืมแล้วก็มี buff เป็น buff ปีกนะคุณผู้ชม buff ลุงของคุณหลามจะเป็นเอ่อเซราฟนะคุณผู้ชมครับ ก็คือ เพิ่มระยะเพิ่ม damage เพิ่ม เอช พี นะฮะสามอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มหลบ e v o l a t e นะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตึงจัดเลยนะฮะถัดไปครับผู้ชมครับเป็นตัวนารูโตะ Evo ครับก็คือ Evo จากตัวกิกกี้แหละคุณผู้ชมจากตัวระดับ rare ครับทำไมถึงเลือกเป็นนารูโตะใช่ไหมครับก็คือนารูโตะมีค่า อี โวเลต สามสิบนะครับก็คือเวลามอนมันตีเรามิดอย่างเงี้ยเราก็จะยืนได้นานเราก็จะยืนได้นานขึ้นนะครับคุณผู้ชมพอพอเห็นภาพตามเนาะ อี โว Tier จะเป็น Ultra นะฮะอ่ะต่อไปครับเป็นซาสึเกะครับคุณผู้ชมเช่นกันครับคุณผู้ชมครับเราเอา อี โวเลตครับอันนี้เป็น อี โวเลต ยี่สิบนะครับแล้วก็ อี โว Tier เป็น Ultra นะครับเอามายืนนะฮะยิงยิงหลบเยอะมอนตีมิดเนี่ยประมาณนี้ก็ยืนได้นานครับถัดไปครับเป็นโอคารุนครับตัวนี้ครับโอ้โหเป็นตัว <laughs> เป็นตัว base meta ต้นเกมนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าตัวนี้ Evo ง่ายครับ เพียงแค่ใช้ของ Evo จาก Challenge ฮะ ยี่สิบ อันก็คือ Evo ได้เลย ไม่ต้องไปหาของจากตามด่าน ง่ายปะเออ แล้วตัวนี้ก็คือแบบมันวิ่งไวคุณผู้ชมมาสามารถแบบ วิ่งมาตัวแรกถึงปุ๊บก็คือแบบรับ damage ให้ทีมได้ไวครับประมาณนี้ฮะ แล้วค่าค่า cost ตัวละครก็ถูกมากนะครับ ก็มากับ Evo T Ultra เช่นกันนะฮะ ถัดไปครับก็จะเป็น damage อีก สอง ตัวนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นคาตาคุรินะครับ Evo Tier เป็น Hyper นะครับ แล้วก็ใส่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ใส่เป็น Silver Age Saber ครับ ลด cooldown skill กดนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะ เจ็ด แล้วก็เพิ่ม damage สิบสาม นะครับ แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นโกโจครับผม โกโจใส่เป็นดาบ Eclipse Edge นะฮะ อันนี้ก็ craft เอานะครับคุณผู้ชม ซึ่งโกโจร่างขี้โม้มันจะแบบว่าขี้โม้มากคุณผู้ชมเห็นปะ skill กดเขาจะแบบว่า <laughs> ผู้ชมเห็น damage damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม <laughs> Oh my god โคตรแรงครับคุณผู้ชม เออที่เขาว่ากันว่า damage เป็นล้านเลยพี่เนี่ยครับประมาณนี้มาจากอันนี้เลยฮะ skill กดอย่างแรงอืมแล้วก็มีอีเวอเรสสามสิบนะคุณผู้ชมครับ อืมน่าจะมาจาก buff หรือเปล่า แล้วก็ค่า cost แปดร้อยนะคุณผู้ชมครับโอ้โหค่า cost แปดร้อยเพราะว่านี่ฮะหนึ่งเลยครับมาจากอ่าอีโวเทียเป็น hyper นะฮะ จะลดค่า cost นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะมาจาก buff แหละคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู buff กันต่อนะ buff ของโกโจ buff ของโกโจเป็นอ่า Capitalist ครับคุณผู้ชมครับก็คือ ลดค่า cost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ oh my god ก็คือโกโจครับปกติค่า cost ที่ สองพัน ใช่ไหมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ หนึ่งพัน นะคุณผู้ชม ลดครึ่งของครึ่งหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เพิ่ม damage เอช พี นะครับ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม oh my god เวอร์จัดคุณผู้ชม แล้วก็จะสามารถเอ่อ spawn เพิ่มขึ้นได้หนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับ โคตรดีคุณผู้ชม ก็เหมือนกับว่าตัวละครนี้มันสามารถวางได้ตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็จะวางได้สองตัวประมาณนี้ครับคุณผู้ชมถ้านี้ผิดพลาดไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ ประมาณวางได้สองตัวประมาณนี้ แล้วก็มาได้เป็นนั่นอีกเอ่ออีโวเทียเป็น hyper ลดอีกยี่สิบเลยเหลือแปดร้อยคุณผู้ชม โอ้โห เรียกแบบรัวๆเลยฮะคุณผู้ชมอ่ะก็คือหลักๆคุณผู้ชมครับก็คือ ปกติครับเราจะใช้ในส่วนของโบลี่นะคู่กับตัวเนี้ย โอคารุนนะครับคู่กันแล้วที่เหลือเป็นตัวกีกี้หมดเลยนะครับตัวกีกี้อีกสี่ตัวเนาะสามารถลงผ่านได้ครับแต่ว่าเวลามันนานไงนานมากไงถ้าเกิดเราต้องการทำเวลานะครับเราก็ต้องหาตัวหลบมาเพิ่มเนาะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้หาตัวหลบมาสองตัวแล้วก็ตัว damage อีกสองตัวครับเพื่อทำให้เราแบบว่า ทำ damage ได้ไวขึ้นนะคุณผู้ชมครับ โอเค มาพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับ oh my god โอ้โหเหลืออีกเก้าร้อยแปดสิบห้าตัวโอ้โห ลดไวมากครับคุณผู้ชมฮะ ไอ ดี ผมจะได้ไหมเนาะ <laughs> ระหว่างนี้ผมก็ เอ เอฟ เค ไอ ดี ผมอยู่นะคุณผู้ชมครับ มา เริ่มกันเลย โหวตหนึ่งฮะ อันนี้คือจะลงแบบไม่อัพนะคุณผู้ชมครับ ไม่อัพตรงนี้ด้วยนะ คือแบบปล่อยปล่อยจอยเลยครับ คือเราจะไม่อัพตรงทีมด้วย ไม่อัพเกรดเพิ่มนะฮะ มาถึงคือจะปล่อยให้มันแบบตีเองครับผู้ชม แม้สังเกตนะโอคารุนนารุโตะซาสึเกะนะครับจะออกไป เป็นตัวรับ damage นะคุณผู้ชมครับเห็นไหมมอนจะตีไม่เข้าเห็นไหมเลือดยังเต็มอยู่เพราะว่ามันมีเอเวอเรสต์เยอะไงมันมีหลบเยอะ เห็นไหมหลบเยอะ มอนก็จะตีเราไม่เข้าครับคุณผู้ชมจะยืนได้นานขึ้นนะ ตัวทำ damage แถวหลังคือจะหวาดเจี๊ยบเลย เห็นไหมคุณผู้ชมฮะยืนแบบหวานเจี๊ยบเลยอะ ถ้าเป็น ไอ ดี ผมนะโอ้ยูตากระโดดเมื่อกี้หมดกองไปแล้วครับคุณผู้ชม เห็นไหมโอ้โหยืนสบายๆครับหลบเยอะ โอ้ดูดูดูฮะยูตาจะขิดแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยขิดเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะดูนะครับว่า จะได้หนึ่งนาทีกี่วิกันนะครับ อืม มารุ้นกันคุณผู้ชม หนึ่งนาทีกี่วิเนาะ เอ้า ได้ยูตา คุณหลามโอ้ ลงอยู่ที่หนึ่งนาทีนะครับสามสิบเอ็ดวิและได้ยูตาด้วยโอ้ my god คุณหลาม โอ้คุณหลามทำไมคุณหลามมาแย่งตัวละครยูตาผมอะ มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลงอีกรอบนะรอบสุดท้ายนะครับดูว่าจะไวขึ้นไหมนะ เดี๋ยวไปนารูโตะซาสึเกะ รันเบดหน่อย อุ้ย ยูตาโดดมาครับตีไม่เข้าครับเพราะหลบเยอะครับผม ดิจิตอลดิจิตอลยังไงเรา โอ้ยูตาเหลือแสนห้าคุณผู้ชมครับแสนเดียวแล้วฮะ เรียบร้อยครับขิดเรียบร้อยครับยูตา มาดูครับรอบสุดท้ายจะไวกว่าเดิมหรือเปล่า อุ้ยคุณผู้ชมไวกว่าเดิมครับ รอบนี้เวลาอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวินะครับโอ้ ว่าทำเวลาได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับผมลืมแนะนำคุณผู้ชมครับในส่วนของ stat นะคุณผู้ชมครับ ก็คือของคุณหลามก็จะเป็น เงิน maximum เนาะเงินเริ่มต้นนะครับ max นะครับแล้วก็ เงิน legend นะครับก็คือเงินเด้งต่อวินะครับก็คือตันนะทั้งสองอย่างตันหมดเลยนะฮะนี่ครับก็จบกันแล้วสำหรับคลิปแนะนำวิธีการลงบอสอีเวนต์ยูตะนะครับว่าลงยังไงให้เวลาไวๆนะครับและเวลาที่ทำได้ดีที่สุดนะครับจะอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวินะครับคุณผู้ชมครับก็คือแบบ ว้าวนี่ครับตอนนี้บอสก็เหลือประมาณเก้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนะที่ยังไม่ได้นะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วย <laughs> ไอ้นี่ผมยังไม่ได้เลยขอให้ได้นะคุณผู้ชมครับไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ได้ขิงพอจบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ